بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل آمين يا رب العالمين เรากำลังอยู่ในเรื่องราวของการละหมาด เป็นการอารัมภบท ให้เรานั้น เล็งเห็นถึงความสำคัญของการละหมาด ครั้งที่ผ่านมานะครับ ในตอนที่สี่ นะครับ เราได้เรียนรู้ คำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่เกี่ยวข้องกับการละหมาด สรุปใจความว่า นบีบอกว่าให้เราละหมาด เสมือนกับเห็นท่านนบีละหมาด คำพูดของนบีก็คือให้เราศึกษา เรียนรู้ ทำความเข้าใจ วิธีการ ที่ส่งต่อกันมา จากท่านนบี จนถึงปัจจุบัน โดยการส่งต่อมายังบรรดาผู้รู้ ครั้งที่ผ่านมา นบีบอกให้เราละหมาดเสมือนกับเราเห็นท่านละหมาดก็คือ อยากจะให้เรานั้นละหมาดเหมือนกับท่าน ไม่ว่าจะเป็น ท่วงท่า ที่เรา สามารถศึกษาได้ ในเรื่องของการอ่าน ในเรื่องของการสงบ การมีสมาธิ ในละหมาด เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ นะครับต่อไป ครั้งนี้ เป็นการสอนในเรื่องของการละหมาด ครั้งที่ห้า นะครับ ก็อยู่ในช่วง อารัมภบท พูดถึงความสำคัญของการละหมาด อยากให้ หัวใจของเรามีความปรารถนาต่อการละหมาด และรู้สึกรัก การละหมาด การละหมาดมิใช่ภาระแต่มันคือหน้าที่ ที่มุสลิม จะต้องปฏิบัติ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺเนี่ย ทรงรู้ อวัยวะทุกส่วนของมนุษย์ ทำไมอัลลอฮฺทรงรู้ เพราะพระองค์เป็นผู้สร้างมนุษย์ ดังนั้นในโองการนี้ อัลลอฮ์จะกล่าวถึง คุณลักษณะของมนุษย์ ที่พระองค์ทรงสร้างมา อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนัลอินซานะคุลิกะฮะลูอา อินนัลอินซานะคุลิกะฮะลูอา อิซามัสซะฮุชชัร อิซามัสซะฮุชชัรยะซูอา วะอิซามัสซะฮุลค็อยรุมะนูอา อิลลัลมุศ็อลลีนัลลซีนะฮุมอะลาศอลาติฮิมดาอิมูน นี่คือ องค์การของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้ทรงดำรัสว่าแท้จริงมนุษย์นั้น อินนัลอินซานะแท้จริงมนุษย์นั้น คุลิกอ ฮาลูอา โดยธรรมชาติของมนุษย์ พวกมนุษย์ นะครับพวกเขาถูกสร้างมาในสภาพที่มี ความกระวนกระวายใจ นี่คือธรรมชาติของมนุษย์ ถูกสร้างมาในสภาพที่มี ความกระวนกระวายใจ บางที อาการนี้มันแก้ไม่หาย เพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่อัลลอฮ์ได้แจ้งให้เรารับทราบ ว่าพระองค์ทรงสร้างมนุษย์มา ในสภาพที่มี ความกระวนกระวายใจ เมื่อ มนุษย์ ประสบพบเจอกับความยากลำบาก พวกเขาก็ไม่สามารถอดทนได้ จริงไหม ที่อดทนได้มีไหม มีอดทนได้มี แต่อดทนไม่ได้ก็มี เมื่อมนุษย์ประสบพบเจอกับความยากลำบากพวกเขาก็ไม่สามารถอดทนได้ และเมื่อพวกเขาได้รับความสุขสบาย อิซามัสซะฮุชชัร ยะซูอา เมื่อ มนุษย์ประสบพบเจอกับความยากลำบาก พวกเขาไม่สามารถอดทนได้ วะอิซามัสซะฮุลค็อยร มานูอา และเมื่อเขาได้รับความสุขสบาย และความร่ำรวย พวกเขาก็จะหลบหลีกในการทำความดี ก็คือว่า ในยามลำบาก ก็ไม่สามารถที่จะอดทนได้ แต่ในยามที่สบาย เราก็ลืมอัลลอฮ์ ลืมพระเจ้า ประมาณนั้น นี่คือมนุษย์ ที่ธรรมชาติก็เป็นอย่างนั้นจริงๆลำบากบน ลำบากทนไม่ได้ แต่พอสบาย ลืมว่าความสบายนั้นใครเป็นผู้ให้ ตำหนิ ตอนที่ลำบาก ตอนที่เจอกับปัญหา ตำหนิพระเจ้า ใช่ไหม แต่พอสุขสบาย ก็หลบหลีกในการทำความดี ก็คือการลืมพระเจ้านั่นเอง นี่คือธรรมชาติมนุษย์ นี่คือธรรมชาติของมนุษย์เป็นอย่างนี้ แต่ มันมี อิลลาเว้นแต่ ใครล่ะ ที่พวกเขาเจอความยากลำบากแล้วอดทนได้ พวกเขาเจอความยากลำบาก เขาสามารถอดทนผ่านไปได้ เขาเจอกับความดีเขาขอบคุณต่อพระเจ้า ผู้ที่ให้สิ่งดีๆกับเขา อิลลัลมุศอลลีนะ เว้นแต่ ผู้ที่รักษาละหมาดอย่างแท้จริง คนที่เขารักษาละหมาด เขาเจอกับความยากลำบากอย่างไรเขาก็จะอดทน ที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้า ไม่ว่าจะ การหาน้ำในการอาบน้ำละหมาด เราต้องใช้น้ำในการชำระร่างกาย หรือว่า ในการชำระสิ่งโสโครก แต่ถ้าหากว่าการหาน้ำในบริเวณนั้นไม่มีน้ำอิสลามก็เลยให้ใช้ฝุ่นดิน ในการ ตะยัมมุม แทนน้ำได้ ก็คือ ผู้ที่ละหมาดเนี่ย เขามีความอดทน พยายามหาน้ำแล้วไม่มี ไม่เจอ หรือมีแต่น้ำที่มีนั้นน้อย เขาอาจจะมีความสงสัยว่าในน้ำนั้นอาจจะมีสิ่งโสโครกปะปนอยู่ในน้ำด้วย เขาก็ไม่ละความพยายาม ที่จะทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ก็คือภารกิจของการละหมาดเขาก็หาวิธีในการทำตะยะมุม ตามหลักการอิสลาม นี่คือบรรดาผู้ที่ละหมาด อีกในมุมมองหนึ่งในกรณีหนึ่งก็คือ ผู้ที่ละหมาด ไม่ว่าอากาศจะร้อน ยังไงเขาก็ ตั้งใจไปละหมาด ขับมอเตอร์ไซค์ไปละหมาดเดินไปละหมาด เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าอากาศหนาว น่านอน อากาศดี เขาก็ยังอดทนที่จะลุกขึ้นไปสู่การละหมาด นั่นคือ ความอดทน ของผู้ที่ละหมาดที่อัลลอฮ์บรรจุให้กับพวกเขา ดังนั้น มนุษย์ธรรมชาติที่อัลลอฮ์บอกเมื่อกี้ว่าโดยธรรมชาติแล้ว เป็นผู้ที่มีความกังวลกระวายใจ และ เป็นผู้ที่เมื่อเจอความยากลำบาก จะไม่ค่อยอดทน จะท้อแท้ และเมื่อได้รับความสุขสบาย ความร่ำรวยเขาก็เขาก็ลืม ลืมบริจาค ลืมว่า พระองค์อัลลอฮ์ทรงให้เขาอ่านี่คือคนที่ไม่ละหมาด แต่มันไม่ใช่กับผู้ที่ละหมาด เขาสามารถที่จะ อดทนได้ เว้นแต่ผู้ที่ รักษาละหมาดอย่างจริงจังเท่านั้น อัลลซีนะฮุมอะลาศอลาติฮิมดาอิมุน พวกเขาจะไม่กังวลกระวายใจเขาไม่ตกใจกลัว เมื่อเขาประสบกับความยากลำบาก ทำไมล่ะ เพราะในหลักการอิสลาม ในภาวะสงคราม ยังต้องละหมาด ไม่กลัว ที่ข้าศึกจะฉวยโอกาสโจมตีในเวลาที่กำลังละหมาด เขาไม่กลัว เห็นไหม แสดงว่า ละหมาดได้ทั้งๆที่อยู่ในภาวะ คับขัน นี่คือผู้ที่มีอีหม่าน ผู้ที่ละหมาดผู้ที่รักละหมาด และพวกเขาก็จะไม่หลีกเลี่ยงในการทำความดี คนละหมาดนะ ไม่หลีกเลี่ยงในการทำความดี เมื่อพวกเขาได้รับความสุขสบายและความมั่งคั่ง มนุษย์บางคนเนี่ย ตอนลำบากบน เมื่อไรจะสบาย ขอให้ฉันสบาย ขอให้ตัวเองสบาย แต่พอตัวเองสบายแล้ว ลืมอีก ไม่ได้ทำความดีเลย มัวเพลิดเพลินกับความสะดวกสบาย เพลิดเพลินกับ ทรัพย์สิน จนลืมจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ นี่แหละบางคนบอกว่า ฉันนี่โชคดีนะ ที่พระเจ้าไม่ให้ร่ำรวย ให้พอกินพอใช้ เพราะว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งฉันร่ำรวยเนี่ย อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ฉันลืมพระเจ้าก็ได้ และลืมตัวเองก็ได้ เห็นไหม ดังนั้นความร่ำรวยเนี่ย มันไม่ได้โชคดีเสมอไปนะ แต่ถ้าผู้คนที่เขานิยมความร่ำรวยเนี่ย เขาคิดว่าเขาเนี่ยมีดีกว่าคนอื่น เหนือผู้อื่น สามารถที่จะรังสรรค์สามารถที่จะเนรมิตอะไรก็ได้ เพราะเขามีทรัพย์สินเงินทอง แต่ทำไมล่ะ ถ้าหาก เงินทองทรัพย์สิน มันคือความสุข ทำไมคน คนที่มีมันถึงร้องไห้ล่ะ ทำไมถึงร้องไห้ล่ะ ถ้าหากทรัพย์สินเงินทองมีความสุข บางที มีทรัพย์สินเงินทองมากมายเนี่ยแต่ลูกเนี่ยเกเร ลูกเนี่ยติดยาเสพติด จนกระทั่งคนรวยคนนี้ร้องไห้ ร้องไห้เพราะอะไร แสดงว่าความรวยเนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์ความสุข จริงไหม ถ้าหากความร่ำรวยความมั่งมีเนี่ยมันตอบโจทย์ความสุขได้ คนที่เขาร่ำรวย เราคงจะไม่เห็นน้ำตาของคนร่ำรวย แต่มันก็ต้องเห็นน้ำตาเมื่อความสูญเสียเกิดขึ้นในชีวิต การจากไปของคนรัก การล้มตายของลูกที่เขารัก การที่ธุรกิจของเขานั้น ล้มละลาย ทั้งๆที่เขารวย และทำไมเขาไม่ยิ้มทั้งวันล่ะ แสดงว่า ทรัพย์สินเงินทองเนี่ย ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ที่จะทำให้มนุษย์มีความสุข ในทางกลับกัน คนที่ไม่ร่ำรวย เขามีชีวิตปกติธรรมดาทั่วไป ไม่มีรถยนต์ นะมีรถมอเตอร์ไซค์ แต่เขาก็มีความสุขได้ ในสิ่งที่เขามีอยู่เห็นไหม ดังนั้นวันนี้ มนุษย์ที่ขอความร่ำรวยจากอัลลอฮ์เนี่ย ถามว่าร่ำรวยดีไหมก็ดี ถ้าหากเราใช้ความร่ำรวยในทางที่ดี เราบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ แต่จะมีสักกี่คนล่ะ ที่เมื่อเขาร่ำรวยแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือการบริจาคเนี่ย จะมีสักกี่คน ส่วนใหญ่เมื่อคนคนหนึ่งร่ำรวยแล้ว เขาจะตอบสนอง กับตัณหาของตัวเองมากกว่า จริงไหม พรุ่งนี้ ถ้าอัลลอฮฺตะอาลาให้ บัตรีรวยขึ้นมา มีทรัพย์สินหนึ่งร้อยล้านเนี่ย มั่นใจไหม ว่าจะนึกถึงมัสยิดก่อน มั่นใจไหมว่าจะนึกถึงคนยากจนก่อน มั่นใจไหมว่าจะนึกถึงคนที่ไม่มีที่อยู่ มั่นใจไหมว่าจะสนับสนุนคนที่ อยากมีการศึกษาแต่เขาไม่มีโอกาสได้เรียน เราก็ไม่มีความมั่นใจ แต่วันนี้เราขอจากอัลลอฮ์นะ ยาอัลลอฮ์ขอให้ฉันรวย ขอให้ฉันมั่งมี มั่งมีไปเพื่ออะไรล่ะ ถ้าหากการมั่งมี ถ้าหากการร่ำรวยเป็นเหตุให้เราลืมอัลลอฮ์ เราจะร่ำรวยไปเพื่ออะไร มันก็ไม่มีประโยชน์ไง เพราะว่าความสุขในโลกนี้เนี่ย มันเป็นภาพลวงตา ในโลกหน้าเนี่ย เราจะไม่ตายอีกแล้ว เราตายแค่เพียงโลกนี้ โลกนี้ เราจะมีความสุขได้ยังไงล่ะในเมื่อเราต้องตาย เรามีทรัพย์สินเงินทองมากมาย เราก็ต้องจากมัน ถ้าเราไม่จากมันมันก็ต้องจากเรา ถูกไหม นี่แหละแสดงว่า โลกดุนยานี้คือ โลกแห่งมายา โลกแห่งการหลอกลวง เป็นโลกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสร้างมาเพื่อทดสอบมนุษย์ ว่ามนุษย์ คนไหนจะเป็นของแท้ ถ้าผ่านการทดสอบได้เขาคือของแท้ เขาก็จะมีความสุขตลอดไปในโลกหน้าไม่มีวันตายแล้ว แต่ถ้าคนคนนั้นเป็นของปลอม โลกหน้าลำบาก รวยโลกนี้อาจจะลำบากในโลกหน้า จนในโลกนี้ อาจจะร่ำรวยในโลกหน้า ไม่แน่นอน ดังนั้น พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮ์ได้ทรง สร้างมนุษย์มาเนี่ย รู้ ว่ามนุษย์เนี่ยมีกมลสันดานยังไงบ้าง ก็เลยแจกแจงให้เราฟังในอายะนี้ นะครับ คนที่ละหมาดเมื่อเขาได้รับความสุขสบายความมั่งคั่งร่ำรวย หากแต่ว่าพวกเขาจะประกอบคุณงามความดี นี่คืออีหม่าน เมื่อกี้อิหมัมถามว่า เมื่อบาดารีร่ำรวยขึ้นมาเนี่ย สิ่งแรกที่บาดารีคิดก็คือ การเพิ่มมาตรฐานให้กับตัวเองใช่ไหม ถูกไหม อยากมีรถ มีแล้วก็อยากมีอีก มีบ้านแล้วก็อยากมีอีก มีอาณาจักรแล้วก็อยากมีอีก แล้วจะร่ำรวยไปเพื่ออะไรล่ะ ในเมื่อเราไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นเลย เห็นไหม แสดงว่าเราเห็นแก่ตัวนี่ เห็นแก่ตัว นี่แหละ อย่าเพิ่งบอกว่าเราเป็นผู้ที่มีศรัทธาที่มั่นคง จนกระทั่ง เราได้เจอกับบททดสอบ และเราสามารถผ่านมันไปได้ นั่นแหละ ถึงจะเรียกว่าผู้ที่มีศรัทธาที่มั่นคงต่ออัลลอฮ์ วันนี้บอกอิหมัมว่าผมสู้ครับอิหมัมผมสู้ บอกได้สู้ เพราะว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันรอเราอยู่ เราสู้เพื่อใคร แต่เมื่อวันหนึ่งเนี่ยเราเจอบททดสอบจากพระเจ้าเนี่ย อย่าลืมคำนี้คำที่บอกว่าผมสู้ผมตั้งใจแล้ว ว่าจะเข้ารับอิสลาม ไม่ได้มีเป้าหมายเพียงเพื่อแต่งงานเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ผมเข้าอิสลามเพื่อ รักอิสลามเพราะรักอิสลาม นี่คือสิ่งสำคัญ การแต่งงานนั้นมาทีหลังแต่เจตนาลำดับแรกๆก็คือการเข้ารับอิสลามก็คือการเชื่อการมั่นใจ การยอมจำนนการยอมซีโรราบ ต่อพระผู้เป็นเจ้าเข้ามาด้วยความรัก หากเข้ามาด้วยกับสิ่งอื่น เราไม่สามารถที่จะเสแสร้งได้นานหรอก มันต้องออกอาการ จนได้ จริงไหม บางทีเราทำสิ่งหนึ่งเพื่อเอาใจคนรัก แต่มันไม่ใช่นิสัยของเรา เราก็ทำได้ไม่นานหรอก เพราะกมลสันดานของเราเป็นอย่างนี้แต่เราไปเสแสร้งเป็นอย่างอื่นจริงไหม เช่นเดียวกัน ดังนั้น ผู้ที่ละหมาด เขาจะไม่ลืมอัลลอฮ์ เขาจะอดทนในความยากลำบาก ทำยังไงเขาต้องละหมาดให้ได้เขาทิ้งไม่ได้ เมื่อเขาเจอกับความสุขเมื่อเขาพบกับความสำเร็จ เขาก็จะ ไม่ลืมอัลลอฮ์จะทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ เอาทรัพย์สินที่อัลลอฮ์ให้เนี่ย ใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์ ในภาษาอาหรับบอกว่าฟีซาบีลิลละห์ ในหนทางของอัลลอฮ์ เช่นผู้ที่ มีเงิน เป็นเงินนิ่ง เงินนิ่งก็คือเงินเก็บ ที่เข้าเกณฑ์ จะต้องแจกจ่าย เมื่อครบจำนวนและ ครบรอบปี สามแสนบาท อิหมัมสมมุติว่า สามแสนบาท เราจะต้องจ่าย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ล่ะ หนึ่งแสนบาทก็ สองพันห้าร้อย ใช่ไหม สองแสนบาทก็ ห้าพัน สามแสนบาทก็ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย นั้นเป็นสิทธิของใครล่ะ เป็นสิทธิของผู้ยากจน เราต้องออก เมื่อครบจำนวนและครบรอบปี เรานิ่งเฉยไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่สิทธิของเรา เป็นเป็นสิทธิของคนยากจน นี่คือในกรณีที่มีเงินครบจำนวนและครบรอบปี เราต้องแจกจ่ายออกไป ให้กับคนยากจน ให้กับคนมีหนี้สิน ให้กับคนที่ทำงานศาสนา เราสามารถให้ เลือกที่จะให้ได้เห็นไหม นี่คืออิสลามนะครับเป็นศาสนาที่ ลึกซึ้งเป็นศาสนาของพระเจ้า การบริจาคหรือที่เราเรียกว่าออกซากาตเนี่ย มันทำให้สังคมน่าอยู่ น่าอยู่ยังไงล่ะ ในหมู่บ้านหนึ่ง ถ้ามีคนจนทั้งหมด คนจนจะไปพึ่งใคร จริงไหม แต่ถ้ามีคนรวยทั้งหมด ใครจะมาปฏิบัติ คนรวยล่ะ ในเมื่อทุกคนรวยกันทั้งทั้งหมดเลยทั้งบ้านเลย ใครจะมาเป็นลูกน้องล่ะ ใครจะมาเป็นคนรับใช้ล่ะ ในเมื่อในหมู่บ้านแห่งนี้มีหนึ่งร้อยคนรวย ทุกคนเลย แต่ละคนก็ไม่ก้มหัวให้ใครถูกไหม ต่างคนต่างอวดศักดาของตัวเองว่า มีความร่ำรวย ดังนั้น บางคนเสียใจบอกว่าทำไมอัลลอฮ์ให้คนนั้นรวย แต่อัลลอฮ์ให้ฉันจนล่ะ เห็นไหม และถ้ารวยกันทั้งหมดเนี่ยใครจะรับใช้ และถ้าจนกันทั้งหมดเนี่ย คนจนจะไปพึ่งใคร ดังนั้นในสังคม มุสลิมของเราเนี่ย คนรวยเนี่ยจะต้องบริจาค มีคนรวยหนึ่งร้อยคน ถ้าทุกคนบริจาคซะกาตทั้งหมดทุกคนเนี่ย คนจนลำบากไหม ไม่ลำบากเลย มีการลักขโมยในหมู่บ้านไหมไม่มี เพราะคนรวยเห็นใจคนจน มีการบริจาคข้าวสารบ้างมีการบริจาคเงินบ้างเห็นไหม อิสลามก็เลยเป็นศาสนาที่ น่าอยู่ ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขได้ถ้าหากว่าเข้าใจหลักการศาสนาที่แท้จริง นี่คืออิหม่ามยกตัวอย่างให้ฟังน่าออกนอกเรื่องไปนิดหนึ่ง ดังนั้น พอจะเข้าใจไหมอายะนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงตรัสอีกว่า อากีมิสศอลาห์ อินนัสศอลาตะตันฮา อานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร อายะนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันวันพรุ่งนี้เพราะอายะนี้ มันอธิบายได้ยาวพอสมควร จริงๆอิหมัมจะอ่านผ่านๆไปเลยก็ได้ แต่ต้องการที่จะให้เราเนี่ย เก็บรายละเอียด ความเข้าใจ ในคำดำรัสของพระเจ้า ตอนนี้เรายังอ่านคัมภีร์ไม่ได้ เราเริ่มอ่านได้เมื่อไหร่ เราอ่านยังไงให้ถูกต้อง เมื่อเราอ่านถูกต้องแล้ว เราจะต้องเข้าใจความหมาย ว่าสิ่งที่พระเจ้า ดำรัสมา หกพัน กว่าอายะนี่ มีเป้าหมายอย่างไรบ้างกับมนุษยชาติ ถ้าหากว่าเราเดินตามหลักการคำสั่งของอัลลอฮ์และดำเนินตามคำสอนของท่านนบีอินชาอัลลอฮ์ เราจะเป็นมุสลิมที่ดี มุสลิมที่ต่ออัตมุสลิมที่ภักดีต่ออัลลอฮ์และรอซูล เราก็จะมีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า หวังเป็นอย่างยิ่งว่า อย่าเพิ่งละความพยายาม อย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งเบื่อหน่าย นะ ให้พยายามต่อไปเพราะว่า ดูตาม การเรียนแล้วเราก็พัฒนาขึ้น นะ แต่เราอย่ารีบเกินไปถ้ารีบเกินไปเนี่ยบางที อาจจะเกิดความเครียดเพราะเราอยู่ในวัยของการทำงาน สมองส่วนหนึ่งต้องแบ่งให้การทำงาน สมองส่วนหนึ่งต้องแบ่งให้กับครอบครัวสมองอีกส่วนหนึ่งต้องแบ่งให้กับ การร่ำเรียน นะก็พยายามต่อไปอินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้เจอกันใหม่วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์